สวัสดีค่ะ พบกับช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์วันนี้มื้อนี้ ก็มาเลาะทงหน้าเด้อค่ะเด้อแถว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 หมู่บ้านข้อยเองค่ะ ทุ่งนานวน อำเภอห้วยทับทันศรีสะเกษค่ะ มื้อนี้อากาศแบบดีแห้งค่ะ ลมแรงแรงนะคะ ลมแห้ง ทั้งอื่นน้ำท่วมแต่แถวบ้านนี่น้ำแล้ง <laughs> เมฆเยอะ แต่บ่ตก พู้นน่ะข้อยอยากอยู่แบบนี้แหม มีบ่อเลี้ยงปลา อ๋อ แต่ม่วนคือหยังนี่ท่านผู้ชม แวบๆส่วนผสมเนาะ นี่อีกมุมหนึ่งค่ะ อุโมงค์ผัก <laughs> อุโมงค์ผัก ลัดเลาะดูอุโมงค์ผัก บักอีหยังนี่แถวบ้านเจ้าเอิ้นบักหยังค่ะ น้ำเต้า ลูกเบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชม น้ำเต้า บักกะโทกลก นี่ต้นบักกะโทกลก บักกะโทกลกหรือเสาวรส บ้านเรานะคะ มันได้ปุ๋ยดีเนาะ ใบบักใหญ่หนึ่งค่ะ น่ะ เวียนหัวบ่ค่ะ ตืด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  น้ำเต้า ลูกเริ่มเทิมเลย อันนี้ก็มาจอบดู ปลาเข็งค่ะ ปลาเข็งคือปลาหมอบ้านเฮานี่แหละค่ะ ปลาหมอเทศ สารพัดปลาเลยนะนี่ในนี้ค่ะ ปลา มันบ่อึดได้นี่มันหล่น มันหล่นค่ะ ท่านผู้ชม หล่น หล่นเองในนี้ อุ้ยไปดูมุมนี้ค่ะ ไปเบิ่งมุมนี่ อันนี้มุม ตากอากาศ ทุ่งนานวล โอ้ยเป็นตะม่วนนะคะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตบ้านๆ บ้านเราอำเภอห้วยทันศรีเกษบ้านๆ อุ้ย เนี่ย อีกุยหลายหลายมื้อนี้ ท่านผู้ชม อือ น่ะ บักคกกำลังปลูกพุทรา บักท่อนบักท่อนใหญ่นำ ข้าวโพดนำค่ะ ท่านผู้ชมดูสิ ได้แค่นี้ก็โอแล้วเนาะอยู่บ้านเราจะเอาอะไรเยอะเนาะ นะ นั่นก็ เข่าค่ะน้ำกำลังมาต้นยางนาเบิ่งติค่ะสวนนี้เขาเลิศมากเลยนะคะ ของอาจารย์ ขนาดว่าทำงานราชการนี่นี่มีเวลาปลูกต้นไม้เยอะแยะเลย เช้าแล้วค่ะ ยางนาพรืบแต่ก่อนแถวมองนี้นะคะที่ตรงนี้จะแล้งหญ้าหัวแห้วขึ้นเยอะ ไปมาอาจารย์เขาปรับปรุงทฤษฎีใหม่ เอาทอ เอาฟางก้อนเนาะมาวางมันก็เก็บดินได้นะคะแล้วก็ปลูกยางนามานะเข้าปีที่สองเองนะคะยางนาต้นเริ่มเลยอ่ะ โอ้ยอยากได้ที่แบบนี้นะคะ สิ โอ้โหลูกตาเดี๋ยวสิพายางมาเบิงอันนี้ต่อสะพาน สะพานไม้ต่อนะคะ นี่ค่ะ ทานตะวันกำลังขึ้น เต็มเลยกำลังน้อยๆ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดฟางเอาฟางแบบนี้น่าจะก้อนละสิบห้าบาทนะคะเนี่ย อาจจะยี่สิบบาทเอามาวางมันก็สิหุ้มน้ำไว้ เนี่ย ค่ะ สดชื่นค่ะสดชื่น เหมือนอันน้อยๆมันกำลังขึ้นเต็มเลย ไปนะ ศรีสะเกษบ้านข้อยนี่ล่ะค่ะ อืม ค่ะ เบิ่งเด้อ อุ๊ยอันนี้ต้นหญ้านี่ก็คือเวลาเราไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงหยังเนาะ หญ้าบนดอยนะคะหญ้าเนี้ย อุ๊ยวันนี้ลมแรงนะท่านผู้ชม เออไหนดูนะ นิดนึงวันนี้ลมแรง สาวดอกหญ้า เราก็จะขึ้นไปที่ บันไดนะคะ แวบ บันไดประกวดนางงามค่ะ <laughs> กลางคืนมันสิเปิดไฟนะคะมา มานั่งจิบ เครื่องดื่มแบ๊วๆอยู่แถวๆนี้นะคะ สิพายาง ชมวิวเนาะทุ่งนาตลอด รับรับรับค่ะ จะได้ เริ่ม ในท่านผู้ชมความฝันของผู้ใดแน่ในเห็นตรงนี้อย่างน้อยหนึ่งในนั้นก็คือไทบ้านบันเทิงโชว์ค่ะ มีสวนแล้วมีแบบนี้เลยค่ะมีแค่นี้ก็พอแล้วมั้งนี่หนึ่งงานหนึ่งไร่นะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะ น่าจะประมาณหนึ่งไร่นะคะ แล้วก็ทำแบบเนี้ย ก็จะทำแบบนี้เลยแหละ เบิ่งมันก็มาถมดินอีกนิดนึง แตงโมก็ขึ้น ดูสิ นี่เรามีได้ทุกอย่างก็บ่ได้ยากเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เออคิวรถหนึ่งดินคิวรถหนึ่งก็บ่ได้หลาย แล้วไม่งั้นเราก็ตัก ให้รถตักดินนะคะปั่นขึ้นมาใหม่ไง ดูสิ สิคะท่านผู้ชม เดินแบบนิดนึงค่ะ ลมเย็นสบายท่านผู้ชม ที่ไหนคะ ค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ สามร้อยหกสิบองศาทุ่งนานวน ห้วยทันศรีสะเกษ ค่ะ ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง งานประจำก็ทำเนาะ เลิกงานเลิกงานประจำแล้วก็ ไม่เฮ็ดแบบนี้ค่ะหนึ่งไร่นี่นี่ หนึ่งไร่ก็จะได้สวยๆ นี่ปอเทืองก็มีนะคะท่านผู้ชมดูสิ มันยังอยู่ในทุ่งนามันก็พอมีน้ำมันก็ขึ้นมานะคะ นางแบบไม่ต้องดูแล้วเนาะดูดูเยอะแล้วก็เบื่อ <laughs> เบิ่งวิวดีกว่านะคะ อ่า มุมนี้ ตอนนี้ก็จะมีกองฟืน ใช่ไหม นั่นน่ะ ลมแห้งค่ะผู้ชม เย็นสบาย นี่ เขาก็สิก็สิขุดร่องจั่งซี้เนาะ ขุดร่อง เป็นเก็บน้ำแบบนี้ นี่ก็ปลูก อันนี้จะเป็นหญ้าแฝกนะ หญ้าแพรก หญ้าแฝก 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 รู้แล้วว่าคืออะไร หญ้าแฝกนี่เอง ดูสิ นี่ หญ้าแฝกค่ะ เริ่มเลย คลิปนี้ก็คือสิฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวมาเล่น มาส่องเบิงช่องไทบ้านบันเทิงด้วยกันนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วิธีแบบ บ้านๆเทยไทบ้านอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้อยู่ทุ่งนานวนอำเภอห้วยทับทันศรีสะเกษนะคะ มาแวะเที่ยววัดพญานาคอุทุมพรพิสัยประมาณนี้ได้นะคะ มาตาม Google นะคะ หรือว่าเสิร์ชไปที่เพจทุ่งนานวลก็ได้ค่ะ สั่งอาหารได้ล่วงหน้านะคะ มีอาหารซีฟู้ดด้วยค่ะ ถึงจะเป็นทุ่งนาบ้านๆเราก็อาหารพร้อมนะคะ มีรับจัดเลี้ยงด้วยนะคะ วันนี้ไทบ้านบันเทิงขอขอฝากไปก่อนนะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย